ในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาพฤษภนะครับผมก็ต้องบอกว่างานเด่นเงินเด่น
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าความรักก็เด่นเช่นกัน
อืม
คนโสดนะความรักคนโสดเด่นมากๆนะครับผม
อืม วงเล็บว่าโสดนะคะ
สำหรับคนโสดเนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยดวง ในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคก็เด่นเช่นกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมคำทำนายนะครับวันนี้เราก็มีพิธีกรในรายการของเรานะครับผมคุณไม้นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคือไม้นะครับผมจะมาเป็นพิธีกรในรายการของเรานะครับคอยถามคำถามให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็มาเริ่มคำทำนายกันเลยแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์
ครับ การเงินดี
อุ๊ย
การงานก็ดีนะครับผมใช้ได้เลยดวงความรักคนโสด
จริง
ดูแล้วนะครับผม ในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาพฤษภนะครับผมก็ต้องบอกว่างานเด่นเงินเด่น
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าความรักก็เด่นเช่นกัน
อืม
คนโสดนะความรักคนโสดเด่นมากๆนะครับผม
อืม วงเล็บว่าโสดนะคะ
สำหรับคนโสดเนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยดวง ในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคก็เด่นเช่นกันนะครับ
อืม
โอ้เรียกว่าในเดือนนี้
ดี
ดีมากนะครับผมชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็น มีดวงที่ดีมากๆนะครับผม
ค่ะ
ดวงการงานในเดือนนี้เนี่ยไพ่เนี่ยมีคำทำนายมาว่านะครับผมใครก็ตามที่มีเป้าหมายอะไรก็ตามในเดือนนี้ชาวพฤษภนะครับผมมักจะได้มักจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับผมไม่ได้แบบยากเย็นอะไรเลยนะครับในเดือนนี้เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนชาวพฤษภเนี่ยจะมีความแบบตึงๆในเรื่องของการงานนะครับผมทำงานอะไรก็ที่ผ่านมาเนี่ยจะรู้สึกว่าการทำงานของชาวพฤษภเนี่ยจะติดขัดจะดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยจะราบรื่นขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนของชาวพฤษภเลยก็ว่าได้นะครับผมการทำงานประสบความสำเร็จได้ดีนะครับผมแถมการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยก็ได้กำไรได้เงินดีมากๆการทำงานในองค์กรในบริษัทนะครับผมก็มีการ
อืม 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 ค่ะ อืม
แบบถูกชมเชยที่ดีนะครับผมได้
อืมได้รับคำชม
รับคำชมที่ดีเงินโบนัสก็ดีนะครับโอกาสที่จะได้เลื่อน ก้าวหน้าเลื่อนตำแหน่งโปรโมทต่างๆก็ดีมากๆด้วยเช่นกันในเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างมันออกมาดีหมดเลยนะครับผมทุกอย่างมันเสริมของชาวพฤษภหมดเลย
อืม อืม เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละครับเป็นเดือนของเรานั่นเองครับต่อมาในดวงของการเงินนะครับการเงินเนี่ยการเงินก็ดีครับผมมีดวงของ
อืม ค่ะ
ได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามด้วยนะครับผมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์
อืม
นารีอุปถัมภ์มีไหมก็มีเช่นกันนะครับผม
อุ๊ยดีหมดเลยอะไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชาย
ดีหมดเลย การเงินอาจจะเด่นมากๆนะครับกับคนที่มีความรักเนี่ยการเงินจะเด่นมากๆเลย
ว้าย
เรียกได้ว่าเดือนนี้เหมือนเป็นเดือนที่ของชาวพฤษภเนี่ยมี มีเสน่ห์ที่แบบว่า มีเสน่ห์ที่เป็นเสน่ห์แบบดูน่าค้นหา
อื
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนคนที่เข้ามาถ้าเป็นเพศตรงข้ามนะมีโอกาสเข้ามาเจอเราเข้ามาทำงานเข้ามาคุยกับเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราน่าค้นหามันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับอยากจะลงทุนกับเรา
ม ค่ะ อืม
อยากจะ support สนับสนุนเรา เวลาที่ต่อให้ไม่ใช่เรื่องของความรักแบบเสน่หาแบบนั้นนะแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราประกาศเป้าหมายว่าเรามีเป้าหมายอยากจะทำอะไรมีแผนอยากจะทำอะไร
ค่ะ อืม
คนที่ได้ยินแล้วเนี่ยถ้าเขาเป็นเพศตรงข้ามนะเขามักจะรู้สึกว่า เหมือนกับ อยากที่จะสนับสนุนเราไปกับเราด้วยประมาณเนี้ยนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้นะอยากทำอะไรทำได้เลยอยากจะขอความช่วยเหลืออยากจะขอเงินลงทุนจากใครนะครับสามารถที่จะไปเสนอแผนงานไปขอเงินได้
ค่ะ
นะครับผม
อืม
โอกาสหรือว่าถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินนะหนี้สิน
ค่ะ
อยากจะไปขอกู้เงินกับแบงก์หรือกับผู้ใหญ่คนไหนเนี่ยก็ได้นะครับผมลองไปคุยดูโอกาสที่จะได้สูงมากเลยในเดือนนี้นะครับดวงความรักคนโสดนะครับผมในเดือนนี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่ด้วย
ก็ได้ อืม อ่ะอื้อฮือเนื้อคู่เลยเหรอคะ
เนื้อคู่เลยนะครับผม
แรงมาก
โอกาสที่จะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่หรือ
อืม
คนมีคนคุยอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะได้ เริ่มต้นเรื่องพัฒนาความสัมพันธ์ครับไปเป็นแฟนกันเนี่ยมีสูงมากเลยนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาบอกว่าชาวพฤษภเนี่ยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะครับ
อืม
คนที่เข้ามาเนี่ยก็ถูกค่อนข้างจะเหมือนเจอคนตรงท้ายแบบนิสัยอะชอบนิสัยเขา
ค่ะ
นิสัยก็ดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของฐานะก็ไม่ได้แย่นะ
อืม ค่ะ
ฐานะก็ไม่ได้แย่เขาก็จะเป็นคนที่เหมือนชาวพฤษภชอบอ่ะเป็นคนที่เข้ามาแล้วเหมือนเป็นคนใจเป็นคนคุยง่ายเป็นคนตรงๆอย่างเงี้ยชาวพฤษภเขาจะชอบประมาณเนี้ยนะครับไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเยอะมากเท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นก็ดีครับผมดวงความรักคนโสดคือดีมากทีนี้ต่อมาครับผมมาดูดวงความรักคนมีคู่บ้างดีกว่า
อืมอาจารย์พูดดักไว้แล้วว่ามีคู่เอ่อ
ดวงความรักคนมีคู่นะครับจะแตกต่างกับคนโสดอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมเพราะว่าจะมีไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย
อื้อฮือ
ไม่ดีอยู่ถึง2ใบด้วยกัน
อื้อฮือ
นะครับใบแรก
อาจารย์หยิบมา3ไม่ดีไป2นะคะ
ใช่
อืม
ใบแรกนะครับผมใบแรกเนี่ยจะเป็นไพ่ในเรื่องของ ความเจ้าชู้ของแฟนเราขึ้นมา
อืม
นะครับผมเรียกได้ว่าในเดือนนี้บทบาทของแฟนเราเนี่ยอยากจะเป็นสายเปย์
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้เปย์เราคนเดียว
เป็นคนอื่น
มีโอกาสที่เขาจะไปเปืย์คนอื่นได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับในเดือนนี้ต่อมาครับผม
อ ม
มีไพ่ในเรื่องของ คนที่อยู่ต่างแดนขึ้นมาด้วยนะครับโอกาสที่
อืม
จริงๆอันนี้เนี่ยไม่ได้ระบุว่าแฟนเราเนี่ยจะไปให้คนต่างแดนต่างถิ่น
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับผม
อืม
มีโอกาสที่จะเป็นเราด้วยเช่นกันนะ
อืม
เราอ่ะไม่ใช่แฟนเราที่จะเจอคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนแต่เราเองนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ เหมือนกับบางอย่างถ้ามันแบบว่าแตกหักกันมาก่อนเนาะเหมือนใจความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยโอกาสที่เราเนี่ยจะได้เจอกับคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติไปเลยอย่างเงี้ย
อืม ก็สูง
ก็สูงแล้วเราจะหวั่นไหวไปคบหากับคนต่างชาติก็มีสูงเช่นกันนะครับผมไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่เรื่องของการแยกทางการเลิกลากันเกิดขึ้น
อืม จบ
นะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่าที่ดูแล้วในเดือนนี้เนี่ย ดวงความรักของคนที่มีคู่ชาวพฤษภนะค่อนข้างจะ หนักนะครับผมเป็นเดือนที่แบบค่อนข้างจะหนัก
อืม
สำหรับ ชาวพฤษภที่มีคู่แล้วนะครับผม มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ มีอะไรก็จับมือกันไว้
อืมพูดคุยกัน
คุยกันดีกว่าพูดคุยกันเปิดใจคุยกันนะครับจริงๆมันก็เหมือนกับเป็นโอกาสที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ในการที่จะมานั่งเปิดใจคุยกันว่าปัญหาที่ผ่านมาคืออะไร
อืม
แล้วก็ถ้าพูดคุยกันปรับกันได้นะครับผมโอกาสที่เราจะได้ไปกันต่อนะครับผมก็มีสูงเหมือนกันนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็พูดคุยกันดีๆใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกันดีกว่าครับผมต่อมาครับผมก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็จะมี ระมัดระวังนะครับเรื่องของอาการพวก โรคผิวหนังสิวฝ้ากระต่างๆพวกนี้นะครับผมเดือนนี้ชาวพฤษภจะเข้าคลินิกทำหน้าค่อนข้างจะเยอะ
อืม อืม
นะครับผม
จากปกติเข้าอยู่แล้วเข้าอีก
เข้าอยู่แล้วก็จะเข้าเยอะไปอีกอาจจะคูณ2คูณ3ไป
อืม
ปกติเข้าสัก2อาทิตย์ครั้งอาทิตย์ละครั้ง
โอ้อันนี้เข้าทุกวันเลยนะคะ
เข้าทุกวันเลยเหรอครับผมโอ้
อือหือ
อันนั้นก็อาจจะเยอะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์
อันนั้นอาจจะเยอะอยู่แล้วนะครับเยอะไปหน่อย อาจารย์ว่าเยอะไปหน่อยเยอะไปนิดนึงนะครับผมก็นั่นแหละครับผมเดือนนี้เนี่ยชาวพฤษภเข้าคลินิกเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าสิวฝ้ากระเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ
เยอะไปนิดค่ะ อืม
ระมัดระวังเรื่อง พวกสัตว์เลื้อยคลานให้ดี อุบัติเหตุสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเจอใครไปไหนที่เปลี่ยวๆที่มืดๆเนี่ยต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับใครที่ไปเที่ยวไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวอะไรก็ตาม
อ๋อ อ่ะ
ก็ต้องระมัดระวังสัตว์เลื้อยคลานนะครับผมอาจจะเจอแบบว่า
งูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรระวังนะคะ
อะไร ใช่ต้องระมัดระวังนิดนึงครับแล้วก็ดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้ดีมากๆนะครับสำหรับชาวพฤษภนะดีเลย
CF เลยสองใบ
ดีเลยครับดีมากๆนะครับผมก็ใครที่จะเล่นก็เล่นได้นะครับลองเล่นดูได้นะครับขำๆนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมดวงการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ของชา
เริ่มเลย ค่ะ
วพฤษภนะครับผมก็ต้องบอกว่าการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้เนี่ยแนะนำว่าสามารถที่จะไปมูไปขอพรนะครับผมกับเทพที่เป็นพระแม่ทั้งหลายเนี่ยดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะครับพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีนะครับผม
ค่ะ อืม
องค์ไหนก็ตามที่เป็นผู้หญิงนะครับผมเราสามารถที่จะไปขอพรเนี่ยเรามักจะได้โชคได้ลาภกลับมาเยอะนะครับผมอันเนี้ย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะไปให้แนะนำก็คือขอพรเรื่องความรัก
อืม
ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะไปขอพรเผื่อเอาไว้เลยจะดีมากๆขอให้เดือนนี้ความรักผ่านไปได้ด้วยดีขอให้มีแต่สิ่งที่ดีขอให้แบบคู่เราเป็นคนดีความรักครั้งนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขอเถอะค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็แนะนำว่า เขาขอได้นะครับควรจะไปขอก่อนเลยนะจะดีมากๆเรื่องความรักของคนที่มีคู่นะครับผมขอให้พฤษภเนี่ยผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับผมคิดว่า ถ้ามีอะไรเราพูดคุยกันเราเปิดใจคุยกันอย่างใจเย็นนะครับผม แล้วเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีกันทุกคนแน่นอนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับใครที่ดูเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ได้ความรักดีๆในเดือนนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคำทำนายของเดือนถัดไปในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ